บทที่ 15 ทางเลือก กู่ชิงซานไม่ยอมแพ้และถามต่อ แล้วค่ายทหารเองล่ะ ทุกคนตายไปแล้ว แต่ที่ที่กองทหารเก็บอาวุธยังคงอยู่ที่นั่น ไม่มีอาวุธเหลืออยู่เลยหรือ เจ้าลู่ตอบว่า ฉันมีกุญแจห้องเก็บอาวุธ แต่ฉันไม่ได้ใช้อาวุธ ดังนั้นฉันจึงไม่เคยเข้าไปข้างใน คุณจะมาตรวจสอบกับฉันไหม กู่ชิงซานพูดด้วยความสุขว่า ด้วยความยินดี พวกเขาสองคนไปที่ห้องเก็บอาวุธตรวจสอบด้วยเทียน ทุกๆแถวของชั้นวางอาวุธว่างเปล่า สิ่งที่พวกเขาเห็นคือมีดเมเชเทตที่หักครึ่งบนแถวสุดท้าย กู่ชิงซานขมวดคิ้วของเขาตรวจสอบรอบๆกำแพงอีกครั้ง เพื่อหาล็อกกำแพงที่ซ่อนอยู่ ด้านหลังล็อกที่จมลงควรเป็นที่ที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงเก็บของคุณภาพสูง ส่วนนี้เหมือนกับในชีวิตที่ผ่านมาของเขา ในชีวิตที่ผ่านมาเมื่อใดก็ตามที่ผู้เล่นพบฐานที่มั่นของผู้บ่มเพาะที่ถูกทิ้งร้าง สิ่งแรกที่พวกเขาทำคือการหาสมบัติที่เหลืออยู่ หลังจากนั้นไม่นานวิธีการและกลอุบายก็ถูกรวบรวมไว้ ในช่วงต่อมาของเกมแม้แต่อาชีพที่เรียกว่านักล่าสมบัติก็เกิดขึ้น กู่ชิงซานมองไปที่ล็อกที่จมและมั่นใจ เขากล่าวว่า ล็อกที่จมของสถานที่แห่งนี้มีคุณภาพค่อนข้างสูง อาจมีเพียงผู้บังคับบัญชาเท่านั้นที่มีกุญแจ เจ้าลู่ประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อมองไปที่ล็อก แต่พูดว่า แต่นายพลเสียชีวิตไปแล้วในการต่อสู้ กู่ชิงซานถาม คุณรู้ไหมว่าที่พักของเขาอยู่ที่ไหน อัญญประกาศคู่ ฉันรู้ มาเราไปดูกันเถอะ พวกเขาสองคนค้นหาห้องของนายพลชั่วขณะหนึ่งในที่สุด กู่ชิงซานก็พบกุญแจ นำกุญแจกลับไปที่ห้องเก็บอาวุธกู่ชิงซานเปิดล็อก ทั้งหมดที่อยู่ข้างในเป็นหนังสือเล่มเล็ก และแผ่นป้ายที่ดูสกปรก แผ่นป้ายมีรอยแตกมากมายจารึก บนแผ่นเริ่มหลุดออกไปแล้ว แผ่นค่ายกลหรือ อัญญประกาศคู่ หัวใจของกู่ชิงซานกระโดด เขารีบเดินไปข้างหน้าและหยิบมันขึ้นมา แผ่นค่ายกลระดับต่ำ เสียหาย ค่ายกลหลอนประสาทจารึกไว้ เพื่อทำความเข้าใจวิธีการใช้ค่ายกลหลอนประสาท ใช้คะแนนวิญญาณ 17 -17 คะแนนวิญญาณสูงกว่าจำนวนสูงสุดที่กู่ชิงซานสามารถมีได้ โดยทั่วไปเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเรียนรู้ในตอนนี้ แต่กู่ชิงซานไม่ได้สนใจสิ่งนั้น พลิกแผ่นป้ายไปรอบๆกู่ชิงซานกดจุดสำคัญตรงกลางบนแผ่นเปิดช่องในนั้น หยดแสงสีฟ้าอ่อนตกลงมาจากแผ่นป้ายกระจายบนพื้น กู่ชิงซานกดที่จุดอื่นบนแผ่นป้ายหยดแสงหยดมากขึ้นอีก หินวิญญาณ อัญประกาศคู่ เจ้าลู่ตะโกนด้วยความดีใจทันทีหมอบลงไปหยิบมันขึ้นมา หัวใจของกู่ชิงซานยังผ่อนคลายเล็กน้อย แม้ว่าแผ่นค่ายกลจะแตกสลาย แต่หินวิญญาณที่วางไว้ เพื่อให้พลังงานก็เกือบจะไม่ได้ใช้ แม้แต่หินวิญญาณที่เก็บไว้ข้างในก็ไม่มีใครแตะต้อง เป็นไปได้ว่าไม่มีใครอื่นนอกจากผู้บังคับบัญชาที่เสียชีวิตโดยไม่คาดคิดรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ และนั่นเป็นสาเหตุที่หินวิญญาณเหล่านี้ยังคงอยู่ ช่างเป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่น่ายินดี หลังจากหยิบหินวิญญาณและนับทั้งหมดเป็นหินวิญญาณชั้นยอด 75 ก้อน อย่างนี้ค่ายกลอำพรางของค่ายทหารสามารถอยู่ได้อีกหลายสิบวัน กู่ชิงซานวางแผ่นป้ายลงหยิบหนังสือเล่มเล็กและพลิกผ่าน วิธีการบ่มเพาะปราณทางทหาร ขั้นแรก ฉีฉีขั้นที่สองหยินเหมินขั้นที่สามเศร้าซ่างขั้นที่สี่ไท่หยินขั้นที่ห้าสู้จงขั้นที่หกหนิงเคอขั้นที่เจ็ดเซินถังเพื่อทำความเข้าใจสามขั้นแรกใช้คะแนนวิญญาณ 1. เพื่อทำความเข้าใจขั้นที่4และ5ใช้คะแนนวิญญาณ 2. เพื่อทำความเข้าใจขั้นที่6ใช้คะแนนวิญญาณ 3. เพื่อทำความเข้าใจขั้นที่7ใช้คะแนนวิญญาณ 6. นี่คือวิธีการบ่มเพาะทางทหารซึ่งเป็นวิธีการที่พบได้บ่อยที่สุดที่ เทียบไม่ได้กับวิธีการบ่มเพาะจากนิกายใหญ่ แต่วิธีการบ่มเพาะแบบนี้ก็มีข้อดีเช่นกัน ประการแรกคือรากฐานของคุณจะมั่นคงอย่างไม่น่าเชื่อ การช่วยเหลือการพัฒนาไปสู่อาณาจักรแห่งการสร้างรากฐาน ข้อที่สองคือคนที่ใช้วิธีการบ่มเพาะนี้มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ทำให้มันไม่เด่น นี่เป็นเหมือนใครบางคนที่ให้หมอนกับคุณเมื่อคุณรู้สึกง่วงนอน แต่คุณไม่ได้ใช้คะแนนประสบการณ์ในการยกระดับหรอกหรือ คะแนนวิญญาณสามารถใช้ได้ด้วยหรือ ขณะที่กู่ชิงซานกำลังคิดว่าหน้าต่างสถานะเทพสงครามของเขาได้แสดงข้อความที่เปล่งแสงอยู่ พบวิธีการบ่มเพาะที่สมบูรณ์ การเตรียมหน้าต่างสถานะเทพสงครามเสร็จสมบูรณ์ ต่อจากนี้ไปผู้ใช้สามารถเลือกใช้คะแนนวิญญาณแทนคะแนนประสบการณ์เพื่อยกระดับ คะแนนวิญญาณมีความพิเศษสูงเมื่อคุณใช้คะแนนวิญญาณ คุณไม่สามารถใช้คะแนนประสบการณ์ในการยกระดับอีกต่อไป โปรดเลือกอย่างระมัดระวัง ตราบใดที่คุณมีวิธีการยกระดับเหมือนกับการทำความเข้าใจ ทักษะ เพียงต้องการคะแนนวิญญาณ ในกรณีนี้คะแนนวิญญาณก็สำคัญกว่ามาก กู่ชิงซานมองไปที่หน้าต่างสถานะเทพสงครามของเขาและไตร่ตรอง คะแนนวิญญาณคืออะไร เขาถาม หน้าต่างสถานะเทพสงครามตอบ พลังพื้นฐานที่สุดของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่มาจากวิญญาณ พื้นฐานและต้นกำเนิดคำสองคำเหล่านี้เป็นสิ่งที่หายากมาก ในเกมมักจะแสดงถึงขีดจำกัด ที่รุนแรงเสมอ พลังสุดขั้วประเภทนี้จะต้องมีลักษณะของตัวเอง กู่ชิงซานเริ่มคิดอย่างจริงจัง ในระยะต่อมาของเกม จำนวนคะแนนประสบการณ์ที่จำเป็นสำหรับแต่ละระดับ จะกลายเป็นตัวเลขทางดาราศาสตร์ กลายเป็นห่วงที่มองไม่เห็นสำหรับผู้เล่นจำนวนมาก แต่คะแนนวิญญาณดูเหมือนจะเป็นพลังที่มีคุณภาพสูงกว่า การเลือกคะแนนวิญญาณจะทำให้เขาเป็นอิสระจากกุญแจมือของคะแนนประสบการณ์ แต่สิ่งที่หนทางข้างหน้าเป็นเหมือนสิ่งที่ไม่รู้จัก อย่างไรก็ตามการคิดถึงผู้เล่นจำนวนมากที่สามารถเรียกได้ว่าอัจฉริยะ ไม่มีใครสามารถไปถึงจุดสูงสุดของการต่อสู้เพื่อความแข็งแกร่งในโลกอื่นจนกระทั่งสิ้นสุด และคะแนนประสบการณ์จะต้องเป็นผู้ร้ายที่ใหญ่ที่สุดสำหรับสิ่งนั้น เขามีโอกาสทำสิ่งต่างๆแล้ว เขาจะต้องเดินบนเส้นทางที่ล้มเหลวนี้อีกหรือ แต่นี่ก็เป็นการพนันครั้งใหญ่ ในที่สุดกู่ชิงซานก็ตัดสินใจและพูดด้วยความเชื่อมั่น ฉันเลือกที่จะยกระดับโดยใช้คะแนนวิญญาณ ผู้ใช้ได้เลือกคะแนนวิญญาณก้าวเข้ามาใกล้อีกขั้นเพื่อเป็นเทพสงคราม โปรดทำงานหนักต่อไป ตามเสียงที่เย็นชางระบบ คะแนนประสบการณ์บนหน้าต่างสถานะของกู่ชิงซานหายไปเหลือเพียง คะแนนวิญญาณอยู่เท่านั้น กู่ชิงซานจ้องมองที่หน้าต่างสถานะของเขาอย่างเงียบๆใส่หนังสือเล่มเล็กเข้าไปในหน้าอกของเขา ในขณะที่คนสองคนออกจากห้องเก็บอาวุธ เพื่อกลับไปที่ค่ายทหารเจ้าลู่ไม่สามารถหยุดยิ้มได้ แต่ละคนแยกกันกลับไปที่ห้องของตัวเอง กู่ชิงซานปิดประตูนั่งลงบนเตียง วางหนังสือวิธีการบ่มเพาะปราณทางทหารที่หัวเข่าของเขา กู่ชิงซานผ่าน3ระดับแรกคือฉีฉีหยินเหมินเศร้าสร้างดังนั้นเขาจึงเปิดข้ามไปข้างหน้าและดูขั้นที่4และ5มีหนังสือคู่มือการบ่มเพาะเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา เพื่อเพิ่มคะแนนวิญญาณสูงสุดนี่คือตัวเลือกที่ดีที่สุดของเขา กู่ชิงซานไม่ใช่คนที่ลังเลเขาได้เลือกแล้วเขากล่าว ฉันเลือกที่จะเข้าใจขั้นที่4ไท่หยิน ความเข้าใจเริ่มต้นขึ้นใช้2คะแนนวิญญาณคะแนนวิญญาณปัจจุบัน เศษ2/5ความร้อนไหลจากหนังสือเล่มเล็กไปสู่ทะเลความคิดของกู่ชิงซาน การชี้นำพลังวิญญาณลมปราณจำเป็นในการทะลวงด่านวิธีการโคจรเลือดทั้งหมดถูกจดจำในใจของกู่ชิงซาน กู่ชิงซานปิดตาของเขาชี้นำพลังวิญญาณของเขาอย่างเงียบๆโจมตีด่านในร่างกายของเขา มันเหมือนกับว่าเขาเป็นผู้บ่มเพาะปราณขั้นที่4แล้ว แต่กลับมาเยี่ยมชมกระบวนการนี้อีกครั้งเท่านั้น วิธีการบ่มเพาะปราณทางทหารนั้นง่ายและหยาบ แต่ไม่มีข้อผิดพลาดหรือการละเว้นอย่างแน่นอน ทำให้มั่นใจว่าบ่มเพาะได้อย่างปลอดภัย พลังวิญญาณของเขารวมตัวกันที่ด่าน ทันใดนั้นก็หดตัวแล้วขยายผ่านไท่หยินของเขาได้อย่างง่ายดาย กู่ชิงซานตรวจสอบตัวเองเห็นพลังวิญญาณเปลี่ยนตันเถียนของเขาให้ใหญ่ขึ้นอย่างช้าๆ